สิบห้านาฬิกาครับ เอ่อ เสียโก้คมผู้ประกอบวิชาชีพบริหารการศึกษาอำเภอลำปลายมาศครับ ประชุมทีม เป็นครั้ง หกสิบแปด ครับ ครับสัญญาณมาครับเป็นทางด้านโคกสะอาดครับได้เปิดเกมก่อนครับบอลอยู่ที่ ธีระธงครับลูกนี้ตักวางโด่งไปถึงทางด้าน โอ้เจ้าเพชรครับแต่ว่าตัดมาได้ที่ทางด้านอาทิตย์ อาทิตย์ตีบอลมาให้ทางด้านวิชากุล วิชากุลก็ย้อนกลับไปทางด้านหมายเลขหกครับ ไปถึงทางด้านอภิวัฒน์เพ็งประโคน ตีบอลออกทางด้านกาบขวา แล้วก็ย้อนบอลกลับมาแม่ที่วงกลมกลางสนามครับ แล้วลูกแต่ออกมาทางด้านวิชาคุณครับยังขึ้นหน้าไม่ได้ย้อนกลับมาทางด้านอาทิตย์ให้ทางด้านผู้เล่นหมายเลขหก ให้ปัญญาปัญญาให้ทางด้าน อาทิตย์อีกครั้งหนึ่งแม่แต่ติด แต่ว่าบอลยังถึงทางด้านวิชาคุณครับแม่ทำชิงกันได้สวยลูกนี้แต่ว่ายังดักได้ทางด้านผู้เล่นหมายเลขสองทางด้านโคกสะอาดแล้วก็เคลียร์ออกมาบอลออกทางด้านซ้ายให้ทางด้านวิชาคุณทุมจานฮะ แล้วส่งไปทางด้านอาทิตย์โสตพาม ตักบอลครับขนานเส้นไปให้ทางด้านอาร์ตสุทธิพงศ์ แล้ววางเข้ามาจังหวะนี้ยังสกัดออกครับ
ขาวกางเกงดำถุงเท้าดำครับส่วนทางด้านองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสะอาดอยู่ในชุดกรมท่า <laughs> เป็นทางด้านปัญญาเปิดมาบอลถึงทางด้านวิชากุลทุมจานอยู่ทางที่มนุษย์มังคุดนี่แหละครับเบียดบังกันอยู่เอาละครับทำบอลลั่นเก็บได้ทางด้านอาทิตย์คืนมาที่ทางด้านนี่แล้วครับต่อต่อยังเบียดยังบังแทงทะลุช่องนี้แล้วก็ ยังไม่ได้แล้วก็เคลียร์ <laughs> จังหวะทักทายจังหวะชัยวัฒน์แสนชาปู บอลอยู่ที่ทางด้านอาทิตย์ครับ เปลี่ยนมาที่ทางด้านชลสิทธิ์ เปลี่ยนไปที่ทางด้านอภิวัฒน์เพ็งประโคนครับนี่อดีตศูนย์หน้าทีมชาติไทย แล้วก็ไปเหนี่ยวลังผู้เล่นคลองบอลอยู่ที่แดนกลาง บอลเข้าทางทางด้านเจ้าไผ่ เจ้าไผ่ให้สั้นๆมาที่ทางด้านผู้เล่นนัมเบอร์สาม แล้วคืนมามาแล้วธีรธงจับบอลแล้วก็แตะมาจังหวะนี้แม่ที่ไกลครับอย่างทางด้านสมาร์ท เปลี่ยนมาที่ทางด้านอาทิตย์ มีบอลโยกไปฝั่งทางด้านขวาครับ นี่แหละครับไม่ประมาทครับทั้งสองทีมครับมีผลต่อการเข้ารอบ เอาละครับอยู่ทางด้านโค้ชแอร์กับปีตันทีม วิชากุลแทงให้ทางด้านนี่แหละครับปัญญาอย่างทางด้านชลสิทธิ์คืนมาที่ทางด้านวิชากุลฝั่งซ้ายแล้วก็แปะสั้นๆอยู่ทางด้านอาทิตย์อาทิตย์มองแล้วอาทิตย์มองยังไม่โยนครับคืนมาที่ทางด้านวุฒิไกรครับ ขยับไปฝั่งทางด้านขวาอย่างทางด้าน อภิวัตร โยกยาวๆโด่งๆมาที่วิชากุลดูดบอลลงได้สวยทำได้ดีครับไซก้อยมาที่ทางด้านผู้เล่นนัมเบอร์เก้าครับนิสักหาดีคืนมาเป็นลูกโต้กลับของทางด้านโคศาสตร์ม้วนบอลไปจังหวะนี้เบียดบังนี่ครับยังอยู่ที่แดนกลางคืนมาที่ทางด้านนี้นะครับเจ้าอาร์ตสุทธิพงษ์สำรวมลำ ที่บอลมาที่ภาสกรมีความเร็วภาสกรพาวิ่งแล้วแตะเข้าในกรอบแล้วคัดแบ็กมาโอ้โห ยังไม่ได้แล้วก็เข้าสองผู้รักษาประตูครับสดา คืนมาที่แดนกลางอย่างทางด้านนี่อดิศรทีรักคืนมาที่แม่กฤษดาก็ย้อนหลังไปเสียบอลทางด้านวิชากุล วิชากุลยังโยกหลอกคืนสั้นมาที่อาทิตย์ครับนี่ อาทิตย์ยัดมาที่ วงกลมกลางสนามอย่างทางด้านอภิวัตร ขยับขยื่นไปที่สุทธิพงษ์ยกยาวๆมาอีกแล้วตักโด่งๆมาแม่ก็จะให้ธนปัญญาครับอย่างทางด้านจรสิทธิ์สุวรรณโคตรตามไปเล่นก็ได้เช็ดมาที่แดนกลางยังอยู่ที่ทางด้านกฤษดากฤษดายกมาแม่ เป็นทางด้านนี้แหละครับศิริศักดิ์หาดีครับออกตัวไปไม่ทันครับ บอลที่อาทิตย์
ดูทางด้านชลสิทธิ์ ผู้เล่นของทางด้านตลาดโพครับวางซ้ายโค้งมาครับแม่เลยมาถึงทางด้านวิชากุลทุมจาน กัปตันทีมทางด้านตลาดโพก็ยกขึ้นไปครับแม่ถึงผู้รักษาประตูคว้าไว้ได้ครับทางด้านชัยวัฒน์ ออกบอลเร็วมาทีเดียวครับนะยังติดทางด้านอาร์ตสุทธิพงศ์ บอลครับลูกนี้ตีบอลออกทางด้านกาบซ้าย แล้วจะยกเข้าในครับยังติดทางด้านผู้เล่นของทางด้านตลาดโพก็แย่งได้ครับจังหวะนี้คืนมาแล้วให้มาทางด้านวิชากุลทำชิงกับทางด้านอาทิตย์ บอลหนึ่งสองครับแล้วลูกนี้ก็ยังไม่โยนครับแล้วมาให้ทางด้านอาทิตย์อาทิตย์ครองบอลให้ทางด้านวิชา
ง่ายสั้นๆกับทางด้านอภิวัฒน์ครับเปลี่ยนมาที่แดนฝั่งทางด้านขวา อย่างทางด้านสุทธิพงศ์ ขนานเส้นมาที่ทางด้านนี่นะครับชลสิทธิ์เอาละครับโดนปั๊มเร็วอยู่ทางด้านสิริวัฒน์คืนมาที่ทางด้านแดนกลางเอามีพื้นที่น็อตนอนน้อยคืนมาก็ยังไม่ผ่านทางด้านอาทิตย์ครับ นี่แหละครับเป็นเกมบุกของทางด้านตลาดโพครับนี่ช่วงนี้ โอ้แกเปิดเกมลุกใส่เลยครับแม่เปลี่ยนมาฝั่งทางด้านซ้ายให้ทางด้านวิชากลมีพื้นที่ยัดมาที่แดนกลางอย่างทางด้านนี้นะครับแม่ผู้เล่นเบอร์สิบหนึ่งสองมาจังหวะนี้แล้วก็เคลียร์มาดีครับนี่เบียดบังกันเสียบอลยังอยู่ยังได้เจ้าน็อตมองมาให้ทางด้านศิริศักดิ์หาดีมองใส่ก๋อยมาที่ธีรธงเอาละครับจะได้หนึ่งหนึ่งกับทางด้านวุฒิไกรเอาละครับวุฒิไกรธีรธงยกมาจังหวะนี้แล้วก็ ไม่มี
บอลไว้ได้แล้วแทงช่องนี้กะให้ภาสกรแต่บอล แรงไปจนถึงผู้รักษาประตู
เล่นเป็นแบ็กซ้ายขนานเส้นมาโดนอาจแต่เก็บได้เจ้าน็อตนี่แหละครับธนโชติชนะพันธ์ยกมาให้ธนธีรธงถึงไม่ถึงได้ซะด้วยแม่ แกจังหวะแรกบอลไม่ดีครับอยู่ทางด้านผู้เล่นเบอร์สิบอย่างทางด้านจิรวัฒน์เพชรประกอบยอมที่อาทิตย์อาทิตย์เปลี่ยนมาที่ทางด้านนี่นะครับประกอบบัวจันทร์อย่างทางด้านมังคุดมังกับมังคุดมองแล้วมังคุดมองให้เบื้อนไม่ดีติดทางด้านอาเลยครับจะเป็นลูกโต้กลับสวนกลับได้หรือไม่โดนฉกเล่นอย่างทางด้านวุฒิไกรเปลี่ยนมาที่อาทิตย์บอลถึงทางด้านนี้นะครับประกอบบัวจันทร์เคาะสั้นๆง่ายๆฝั่งทางด้านซ้ายเอาละครับจะเป็นเกมบุกแล้วของทางด้านองค์การบริหารส่วนตำบลตลาดโพคืนมาที่แดนกลางเอาโดนเสียบอลทางด้านนรวัฒน์จิตพิมายมองหาเพื่อนแน่ติดทางด้านอาทิตย์ครับอ่านได้ดีครับแม่เอาละครับจะเป็นลูกโต้กลับอีกแล้วของทางด้านตลาดโพตีบอลมาที่ทางด้านนี้นะครับอาทิตย์โสตพามแล้วก็คืนมาที่ทางด้าน ผู้เล่นนำเบอร์สิบอย่างทางด้านจิรวัฒน์ย้อนมาที่โค้ชแอร์ใส่ซ้ายขึ้นมาโด่งๆแล้วก็ ยังชกไว้ได้บอลกระชอกเข้าทางสุทธิพงศ์สุทธิพงศ์จับรวมลำชากลทุมจานผู้เล่นนำเบอร์สิบสามภาสกรนนทคำจันทร์ผู้เล่นนำเบอร์สิบสี่ศิริศักดิ์นาอุดมผู้เล่นนำเบอร์สิบแปดอภิวัฒน์เพ็งประโคนแล้วก็สุทธิพงศ์สำรวมลำครับเอาชมเกมกันต่อครับยังเบียดยังบังยังขึงกันอยู่ที่บริเวณหน้ากรอบเขตโทษยังปั๊มบอลแล้วก็ขี่ตะกอนไปแล้ว ยังไม่ผ่านเซนเตอร์แบ็กของทางด้านโคซาครับเอาละครับตีบอลมาได้ดีซะด้วยออกไม่ออกทันไม่ทันนี่นะครับไม่
มาตาศึกครับวันนี้มาชมมาเชียร์ลูกหลานครับ
ยกมาอีกแล้วมาแห่บอลโค้งขวาประตูอยู่ทางด้านประกอบประกอบบัวจันทร์อย่างทางด้านมังคุดคืนมาที่วิชากุลกับปิตันแอร์นี่แหละครับจะได้โยกรอบไปแล้วฝั่งทางด้านซ้ายนี่แหละครับโอ้โหแกไปแล้วแล้วก็ยกมา โอ้โห
บอลออกไปครับแม่ ทำ
ต่ออยู่ทางด้าน วุฒิไกร อาทิตย์ยกมาติดทางด้านธนโชติชนะพันธ์คืนมาที่ทางด้านอดิศรเอาละครับธนณวัฒน์ณวันแล้วก็เป็น
วางลูกนี้ครับแม่ โค้ชฟิกก็ปล่อย
ชนลสิทธิ์ครอบครองบอลแต่ยังอยู่ยังได้ยังไม่มีเพื่อนมาช่วยย้อนมาที่อภิวัตรครับพิงประโคนอย่างทางด้านเจ้าแมนคืนแทงไปให้จิรวัตรเพชรประกอบแล้วก็จิ้มมา ทันไหมแม่ ก็ยังมายังไม่ผ่านชนลสิทธิ์ใส่ซ้ายขึ้นมาบอลฉลับแล้วก็ เหลือแต่เชื่อ แม่ ยกมาอีกแล้วแล้วก็ติดทางด้านนี้แหละครับแม่ผู้เล่นของทางด้านโคราชอยู่ทางด้านอาทิตย์อาทิตย์มองหาเพื่อนแล้วตีบอลย้อนมาที่โค้ชแอร์กัปตันแอร์โยกเข้าขวามองที่แดนในแล้วก็เปิดมาไม่ดีเอ้ยโอ้โหเกือบไปเอ๊เกะกะจังหวะกันดีๆนะครับนี่ด้วยสภาพสนามอาจจะมีอุปสรรคเอาละครับยกมาก็จะให้ทางด้านผู้เล่นเป็นทางด้านนี้นะครับธนโชติชนะพันธ์อย่างทางด้านเจ้าน็อตนอนน้อยแต่ว่านอนนะ <laughs> ลูกศิษย์ของทางด้านผอ.รุด
ส่วนใหญ่ก็จะ กาดแต่น้ำไก่ครับ
เอาสัญญาณมาสัญญาณมาแล้วเป็นทางด้านนี้แหละครับธนโชติ ยังไม่ผ่านทางด้านเจ้าแมนครับมงย้อนมาเจ้าไผ่แต่บอลแรกดีไอ้บอลมาฝั่งทางด้านขวาย้อนหลังทางด้านธนวัฒน์ทันไหมทันหรือไม่ยังอยู่ยังได้เอาละครับยังได้เบียดบังทางด้านวิชากุลวิชากุลใช้ความเก๋านี่แหละครับนี่ใช้ความเก๋าตอกต้นมาทางด้านอาทิตย์จะผ่านไหมยังไม่ผ่านทางด้านเจ้าไผ่ครับ
ทางด้านโค้ชแอลวิชากุลครับกัปตันทีมของนั่นตลาดโพครับตีบอลมาแล้วรับบอลคืนลูกนี้ยังอยู่ทางด้านริมเส้นครับแหมยังต้องเตะสกัด เอาลูกทุ่มก่อนครับ
ทางด้านวิชากุล ตรงขนาดเส้นมาติดทางเจ้าไผ่นี่ยัง
ครับกัปตันทีมตลาดโพทุ่มไปลูกนี้ก็ไปติดทางด้านเจ้าไผ่
เร็วนี่แหละครับแล้วก็สุทธิพงศ์ฉกไปเล่นได้ไม่ได้ทันไม่ทันน่าจะลูกออกหลัง
บอลย้อนกลับมาให้ถึงทางด้านชลสิทธิ์ตีบอลลูกนี้แม่แล้วสกิดบอลมาให้ทางด้านประกอบประกอบยังคลองบอลเอาไว้ไปหน้าไม่ได้ย้อนมาให้ทางด้านวิชากุลไขว้ลูกนี้มาถึงเซ็นเตอร์แล้วก็ คลองบอลมามันแน่นด้านนี้เอาครับลูกนี้ส่งไม่ดีแล้วหลังนี้ดอกดักได้โอ้โห ไปคิดช้าทำช้าครับเสียบอลให้ทางด้านอาทิตย์โสตพามของทางด้านตลาดโพครับตัดบอลขึ้นมาจะเป็นบอลย้อนทางหรือเปล่าครับตั้งเกมบุกขึ้นมาทางด้านวิชากุลทุมจานวิชากุลได้บอลแล้วข้ามหลอกไปให้ทางด้านอาทิตย์ขนานพื้นไปลูกนี้แทงตรงๆไปลูกนี้แล้วยังไงแล้วยังดีครับทางด้านหมายเลขห้า
กัปตันแอร์ ปืนยัดมาที่ทางด้านเจ้าหนุ่มสิทธิศักดิ์นาอุดมปล่อยอาทิตย์บานขวาโอ้โห เจ้าเพชรแต่ในกรอบเขตโทษแล้วก็โอ้โห ยังช่วยสกัดไว้ได้ครับสำหรับผู้เล่นอย่างทางด้าน โคกสะอาดครับ
โดยทางด้านผู้เล่นหมายเลขสิบธีรธงรามศรีดาโยกมาแล้วโอ้โหเป็นลูกมงที่เน่งๆแต่ว่าทางด้านโค้ชคิกปัดออกมาแต่บอลยังลอยโด่งอยู่หน้ากรอบเขตโทษทางด้านเจ้าธนาโชติแหมลูกนี้ก็ไปโดน จังหวะ เสียฟาวไปครับทางด้านตลาดโพครับธนุดีพันธ์ลงทำหน้าที่แทน
อุดมนี่ออกมาพักครับส่งทางด้าน ด้านองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสะอาดเป็นทางด้านธนโชติชนะ พาโล
แม่เรานั่งมุมนี้ใครเห็นก็ว่า
เข้า
เข้าฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน ยกโด่งๆโค้งมาครับวิวัฒน์ก็ สกัดออกมาแต่โอ้โหวางเท้าไม่ดีครับเจ้าตาครับบอลประตูแล้ววางลูกนี้โด่งๆโค้งเข้ามาแล้วบอลตกพื้นอภิวัฒน์โอ้โหลูกแย่เป็นการยกเท้าสูงครับแม่ขอโทษขออภัยครับ
พงครับไปรอบอลเอาละครับเบียดบังกันอยู่ตามบอลมาที่หน้ากรอบประตูอยู่ทางด้านอาทิตย์คืนมาที่ทางด้านนี่แหละครับแม่อย่างทางด้านปัญญาโสรสิทธิ์คืนมาฝั่งทางด้านสุทธิพงษ์สำรวมลำสุทธิพงษ์จะได้เลี้ยงกินตัวมาจังหวะนี้แล้วก็ แล้วก็อภิวัตยัดขวา ก็นี่แหละครับข้ามคานออกหลังไป ลูกนี่แหละครับแม่น้ำหนักที่นนทะคำจันมีความเร็วสปีดต้นแกดีเลี้ยงกี้เข้าในแล้วก็เปิดคอร์สมาครับยังขึ้นไม่ได้ยังเบียดยังบังยังอยู่โอเคขอบคุณมากครับ
โคกสะอาดครับ เกมสู้กันเข้มข้นฮะแต่ยังศูนย์ศูนย์ครับอยู่ในช่วงครึ่งเวลาแรก
นี่แหละครับวิชากลธมจานมีนี่แหละครับจังหวะมีพื้นที่ให้ได้เล่นคืนมาที่อาทิตย์อาทิตย์คืนมาที่ วิชากล วิชากุลจะหลอกโยกหลอกแล้วเพื่อนยังไม่มาขยับยังไม่มาช่วยเอาละครับเปิดมาที่ขนาดเส้นมาทันไหมยังได้ประกอบบัวจันทร์ไปแล้วแตะแล้วก็วิ่งยังไม่ผ่านนี่นะครับเจ้าต้าเคียว
ข้ามคานนี่แหละครับทางด้านธนุดีพันธ์ กว่าจับระยะครับจับระยะ ดูเกมกันต่อครับเป็นทางด้าน เจ้าธนาโชติครับมีความคล่องมีความเร็วครับแม่แต่บอล ลูกทุ่มของด้านโคกสะอาด ถมมาแล้วมาถึงอาทิตย์อาทิตย์เล่น ผู้ตัดสินที่สี่ครับชูป้ายทดเวลาบาดเจ็บกันนะครับ
ครับครับ <laughs> โอ้โหแก
โด่งมาแล้วทางแม่ดักได้ครับทางด้านตลาดโพ
ถึงมาที่ทางด้านกิรวัตรเพชรประกอบยัดมาที่แดงกลางอย่างทางด้านชนลสิทธิ์อะไรจะเป็นเกมบุกช่วงท้ายเกมคืนมาที่ทางด้านนี่แหละครับเจ้ามังคุดมังแล้วก็มังคุดใส่ขวา โอ้ แม่ ทีเดียวครับท่านผอครับ
เสียโก้ครับ นันทวุฒิปทุมสันครับแผนกล้องมาทางด้านขวามือครับไปที่สแตนเชียร์ครับ ครับ
ใครตบมือผมจำได้นะผมจะเดินไปเก็บคนละหนึ่งร้อยบาท
ใครปรบมืองวดวันที่หนึ่งนี้ท่านมีโอกาสโชคดีครับ แต่ถ้ายิ้มให้กล้องนี้โชคดีกว่าครับ
จากซ้ายไปขวาสัญญาณมาแกลองใส่ขวาพุ่งๆไปทักทายจังหวะแรกของทางด้านอภิวัฒน์พิมพ์ประโคนครับ บอลอยู่ทางด้านประกอบบัวจานไปแล้วจังหวะนี้ได้ไม่ได้ทันไม่ทันแล้วก็นี่แหละครับสัญญาณมาแล้วอย่างนั้นโจรสิทธิ์ยกโค้งโค้ง
โพมงมาแต่ยังตกใส่เท้าทางด้านนนทวัฒน์บอลออกมาทางด้านซ้ายเจ้า ทีนเกี่ยวบอลมาทาง ด้านกฤษดา บอลยังอยู่ทางด้านตลาดโพครับได้เดินเกมขึ้นมาครับบริเวณกลางสนามแล้วแหมจังหวะสุดท้ายครับ บอล
ตลาดโพผมเร็วมาที่ทางด้านนี้ครับกิรวัตรเพชรประกอบ ยกไปฝั่งซ้ายวุฒิไกร ที่แดนกลาง แทงมาอาทิตย์ใส่ก้อยมาแม่ยังดักไม่ได้อะไรครับจะเป็นลูกโตกลับได้ไหมชนะโทษธนาโชจะแม่นไหมนี่แหละครับมาที่ธีรธงมีความเร็วครับธีรธงคือแม่ นี่แหละครับโดยจังหวะสุดท้ายที่ผมได้พูดไปแล้วว่าแกตัดสินใจไม่ดีครับแดนหน้าทั้งสองคนของทางด้านโคซาดเอาละครับยังอยู่ทางด้าน กรอบเอาละครับอยู่ทางด้านที่ภาสกรยังขี่โดโดมา ลูกสปินออกข้างไป
เคลียร์ออกมาได้ครับ แหมมาดูทางด้านอภิวัฒน์ครับอยู่ที่บอลตุยบอลให้ อ้าวแล้วก็
สัญญาณมาแล้วปั่นซ้ายไปที่เสาสองโอ้โห แม่ลูกนี้ครับบอลโค้งออกหลังไปเลย
กับตันทีมตลาดโพตีบอลมาให้ทางด้านอาทิตย์ทำบอลลั่นมาถึงทางด้านวงกลมกลางสนามแต่บอลยังแม่ต้องแก้ไขครับแม่มาถึงทางด้านสิทธิศักดิ์ลูกนี้ยังไปหน้าไม่ได้บอลย้อนคืนหลังครับมาถึงทางด้านผู้เล่นของตลาดโพแล้วจะลำเลียงบอลไปลูกนี้ยังไปได้ครับแม่แต่ที่อภิวัตตีบอลมาด้านชลสิทธิ์แล้วบอลแรกลูกนี้มา
ทุ่มมาทางด้านนี้แหละครับชลสิทธิ์สุวรรณโคตรย้อนมาที่สุทธิพงษ์และก็คืนไปที่ทางด้านมังคุดมังคุดยกไปที่เสาสองโคตรแอ มาติดทางด้านสิริวัฒน์ครับแม่บอล ฉลับเข้ามือผู้รักษาประตู ชัยวัฒน์ครับแสนชาปู มองแดนหน้าแล้วจุดผู้ขึ้นมาเบียดบังกันอยู่
โคกอบตตลาดโพครับ
สุทธิพงศ์ สุทธิพงศ์ปิดซ้ายแล้วคืนแตะตามเคาะตามช่องมายอมไปที่อาทิตย์ยกขนาดเส้นไปแดนบนกัดให้สุทธิพงศ์ยังเกี่ยวไม่ได้ธิริวัฒน์เขียแม่นใจจังหวะนี้เอาละไว้เอาละวะจะเป็นโตกลับแล้วครับให้มาที่ธนาธนาโชติโอ้
วางไปครับทางด้าน ตัวหลังมาแล้วยงเคลียร์ออกมาครับแต่ยังไม่พ้นครับได้ดักได้ครับพัสกรได้บอลแล้วตัดเข้าในแล้วยกมาลูกนี้ติดทางด้าน แม่ยังเคลียร์ออกมาได้หรือไม่ครับดูครับทางด้าน นนทวัฒน์ โอ้โห
ตีบอลไปวงกองงานสนามอย่างครับจะไปอย่างไรยังไงกันต่ออย่างทางด้านจิรวัฒน์ยังดึงเกมช้าครับย้อนมาที่ทางด้านสมาร์ทเอาละครับตามช่องมาแล้วเพื่อนเติมไปฝั่งซ้ายคือมาที่ทางด้านวิชากุลเติมมาสวยเอาละครับมีจังหวะได้คอร์สโยกเข้าขวาแล้วก็ มังคุดคืนมาที่ไม่โดนอ่านไม่ได้เอาละครับคืนมาที่ทางด้านธนุธนุดูดบอลลงได้ธนุแล้วจะเปิดยาวๆก็ยังติดทางด้านกฤษดาบอลเข้าทางทางด้านวิชากุลเอาละครับโค้ชแอร์วิชากุลกับปิตันแอร์คืนมาที่ทางด้านนี่นะครับชลสิทธิ์ไปตามข้อตามช่องแล้วก็เจ้าแม่โตขึ้นมาเอาละครับเขี่ยบอลทางด้านองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสะอาดจะเปิดมาแดนหน้าเตะทิ้งมานี่นะครับนักโค้ชเกียรติอะไรไปก่อนเราอยู่ที่ทางด้านนี่นี่แหละครับโค้ชแอร์มาบาดผ่านมาแล้วก็ ซ้ายก็จะให้ทางด้านเจ้าแฟมยังไม่ผ่านทางด้านเจ้าอาร์ตหันมาเอาละครับนี่แหละครับไม่คุยกันเสียบอลให้ทางด้านมังคุดแต่ยังเคลียร์ออกข้างไว้ได้ครับ
อ๋อยังดีครับยังดี ที่เคลียร์ออกได้ครับจะเป็นลูกทุ่มทุ่มมาก็ยังมาติดทางด้านผู้เล่นของโคกสะอาดโอ้เหยียบบอลไปเมื่อกี้สะดุดบอลแต่ยังแก้ไขได้ครับยกมาครับทางด้านตลาดโพก็ดักได้ครับออกมาทางด้านอาทิตย์อาทิตย์ตีบอลออกไปให้ทางด้านวิชากุลครับโยกซ้ายเข้าขวาแล้วแทงช่องนี้ตรงๆไปให้พัศกรแตะหนึ่งครั้งย้อนเข้ามาด้านในแล้วก็โอ้โห
เหลืออะไรครับท่านผอ
เหลือจะเชื่อ
แม่ ดีครับเหลือจะเชื่อ
เอาครับมีการขยับเปลี่ยนตัวผู้เล่นอีกครั้งครับทางด้านโคกสะอาดถอดผู้เล่นหมายเลขเก้า ได้บุกได้ลุ้นกันแล้วครับทั้งสองฝั่งครับเอาครับมาบอลบอลมาครับลูกนี้ฉกบอลได้เจ้าแฟมให้มาทางด้านเจ้าแง่ลงไปใหม่ครับใช้ความเร็ว speed ต้นไปแล้วครับควบไปแล้วติดเครื่องงาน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 แล้วแล้วยังไงครับโอ้โห
ชลสิทธิ์ชลสิทธิ์ผ่านมาจังหวะนี้โอเคครับขอโทษขออย่างด้านเจ้าแมนครับอภิวัฒน์พิงประโคนครับ
กรรมการต้องไปบอกผู้เล่นของทางด้านตลาดโพครับว่าอย่าไปขวางอย่าไป ต้องทำให้ผู้รักษาประตู อ่าครับดูเกมกันต่อ
ยกยัดมา ครับ ผมมาแล้วประกอบบัวจันทร์ประกอบบัวจันทร์ยัดมาก็เข้าทางทางด้านชัยวัฒน์แสนชาปูจะออกบอลเร็วได้ไหมเอาละครับแดนลูกของทางด้านองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสะอาดเอาละครับยังอยู่ยังมองยังอยู่ยังมองเอาละครับยังได้อยู่ทางด้านชัยวัฒน์ยกยาวยาวมาที่แดนกลางเอาปล่อยบอลตกเอาละครับเบียดบังกันอยู่แล้วก็เคลียร์มาที่ขึ้นมาทางด้านกฤษณาเอาละเว้ยเอาละวะจะไปยังไงกันต่อล่องน้ำสีกรมท่าอ้าวยังไม่ผ่านทางด้านนี้แหละครับแม่ชลสิทธิ์สุวรรณโคตรเฮ้ยบอลมาจังหวะนี้ก็ยังไม่ผ่านผู้เล่นของทางด้านโคกสะอาดแปะบอลไปที่ด้านหน้าจับบอลลั่นแล้วก็ประตูแล้วไปแล้วโ
โอ้ กรรมการก็เป่าเป็นลูกฟรีคิกแล้วก็ มอบ yellow card
ยกยาวยาวมาเสาสองแล้วก็ยังติดธนุธนุมงมายังไม่ขาดตามเก็บได้ทางด้านเจ้าอาร์ตแล้วก็เจ้าน็อตเบียดบังกันอยู่แล้วก็
สีดา กำแพงสองคนฮะเป้เป้
กำแพงสองคนครับจังหวะนี้ครับผู้ตัดสินกำลังเช็คระยะแล้วก็สัญญาณมาแล้วเอาละครับทีละธงยกไปแม่ โอ้นี่นะครับข้างสนามบอกว่ามาที่โค้ชแอร์ครับนี่ไปที่แดนซ้ายครับไม่ยัง อยู่ที่ทางด้านเจ้าแมน วิวัฒน์ย้อนมาที่วิชากุล วิชากุลยังโยกหลอกกับทางด้านธีรธงย้อนมาที่อาทิตย์อาทิตย์เปลี่ยนมาที่ทางด้านชลสิทธิ์ เคาะตามช่องมาที่ฝั่งทางด้านขวาสุทธิพงษ์เติมมาสูงครับสุทธิพงษ์ปิดซ้ายสุทธิพงษ์โยกแม่ ยังไม่ผ่านทางด้านผู้เล่นเบอร์สอง อัญญา ผ่านมายังทุบไม่ได้ชัยวัฒน์แสนชาปูครับแม่
ใช่ไหมเป๊ะ
ยกมาแล้วเสาสองให้ทางด้าน มังคุด เป็นทางด้านประกอบบัวจันทร์เบียดบางกันโยนี่แหละครับความใหญ่ความหนาความแข็งแกร่งของทางด้านมังคุดมังคุดสลัดตัวประกบมาเจ้าต้าเขีย แล้วก็ออกข้างไปแล้วเป็นลูกตุ่มของทางด้านองค์การบริหารส่วนตำบลตลาดโพอย่างทางด้านกิรวัตรเพชรประกอบครับ ได้โค้งเขาหาประตูจะแม่นไหมยกมาแล้วก็
โอ้โหเป็นทางด้านธนุ
ดีพัน
ดีพันธ์กับทางด้านสุรสิทธิ์เราได้วิ่งเข้ามายิงครับบอลยังมาเข้าทางทางด้าน เจ้าธนาโชติครับแม่เทิร์นบอลลูกนี้ได้สวยครับแม่แล้วยกลูกนี้ครับไปทางด้านเจ้าพัฒนากรครับแล้วกระดกอีกทีหนึ่งแล้วถึงทางด้านสุทธิพงศ์ไปแล้วครับทางด้านหมายเลขสิบเจ็ดครับจักรพงศ์โอ้โหแต่ว่าลูกนี้บอล ย้อนมาถึงทางด้านตลาดโพครับสิทธิพงษ์ให้ทางด้านชลสิทธิ์ชลสิทธิ์แทงบอลมาให้กับเพื่อนร่วมทีมแต่ยังดักได้แต่บอลยังกลับมาที่ด้านชลสิทธิ์แทงตรงๆเข้าไปตรงกลางครับทางด้านอาทิตย์โสตพามได้บอลแล้วแล้วออกไปทางด้านอภิวัฒน์ยังไงครับแม่ยังโดนสกิดสกัดโดน
เอาเร็วๆมาแล้ววิชากลวิชากลมองแล้วยกมาในกรอบยกมาในกรอบยังเคลียร์ไม่ได้บอลเข้าทางวัฒนพลผมทำมงเขตมายังเบียดยังบางอาแล้วครับฉกมาได้ได้แล้วก็ปั๊มบอลมายังอยู่ธนาโชติธนาโชติพัทรพลพัทรพลยังอยู่ทางด้านแม่ทางด้านเจ้าแปมเสียบอลให้ทางด้านเจ้ามังคุดนี่แหละครับคืนมาที่ปีทางด้านเจ้าแปมตวัดมาที่แดนกลางภาสกรภาสกรไอ้ยังตัดสินใจจังหวะนี้ยังไม่ยิงคืนมาที่โค้ชแอร์วิชากลทุมจานยังดึงบอลช้าใส่ก่อยมาที่ทางด้านอภิวัฒน์เพ่งประโคนฝั่งทางซ้ายมองในกรอบแล้วยกยัดมาติดทางด้านเจ้าเวทแล้วก็เคลียร์
พงทันหรือไม่ครับลูกนี้จักรพงศ์เกี่ยวได้แต่บอลมาเข้าทางด้านสุทธิพงศ์ออกไปด้านธนุธนุวางตักโด่งๆมาถึงทางด้านประกอบเอาบอลลงไม่ได้ยังอยู่ที่ทางด้าน แม่พัสกรครับลูกนี้มาถึงทางด้านชลสิทธิ์ชลสิทธิ์ได้บอลแล้วลูกนี้มองหาเพื่อนแต่ยังมีทางกันได้สนุกครับบอลไม่มีหยุดเลยครับแม่เกมฟุตบอลอย่างแท้จริงครับนี่มาครับดูจังหวะนี้แม่ชลสิทธิ์ทำได้สวยแล้วคัดเข้ามาตรงข้างในกรอบเขตโทษยังบึงยังบังไว้อยู่แต่ว่าโอ้โหสื่อสารก็ไม่ดีครับบอลต้องย้อนออกมาทางด้านสุทธิพงศ์ครับลูกนี้หมายเลขสิบเก้าของด้านตลาดโพดึงกลับมาถึงด้านชลสิทธิ์วางขวาเข้าไปแล้วผู้รักษาประตูก็คว้าไปได้ครับทางด้านชัยวัฒน์
เอาละครับอยู่ทางด้านชัยวัฒน์ครับจะแม่จะยังไงยังไงกันต่อออกบอลเร็วมาแล้วยกโด่งๆมาอยู่ที่ทางด้านแดนหน้าติดทางด้านธนุมงย้อนมาเอาล้มไปแล้วยังอยู่ที่ด้านสุทธิพงศ์สุทธิพงศ์ตีดบอลให้ทางด้านเพชรประกอบโอ้ กัดนิ้วด้วยเหรอ
ลุ้นไงลุ้นลุ้นลุ้น
อ๋อ โอเคชมเกมกันต่ออยู่ทางด้านเจ้าแฟบมีความเร็วเจ้าแฟบจังหวะนี้ไม่ได้ยังเบียดยังบังย้อนไปที่ทางด้านจิรวัฒน์เพชรประกอบและจังหวะนี้เป็นการฟาว มาชมฟรีคิกจังหวะนี้ของทางด้านองค์การบริหารส่วนตำบลตลาดโพอย่างทางด้านกัปตันแอร์นี่แหละครับวิชากุลทุมจาโย ก็ยังไม่ได้อีกแล้วครับนี่
สามครั้งครับ
ยกยาวมาอีกแล้วยังช่วยกันไม่ได้วงมาอัศนัยสัมผัสแรกอัศนัยแม่ ยังอยู่ที่ทางด้านเอาละครับเคลียร์มาติดทางด้านกิรวัตรเพชรประกอบยกมายังติดอาเจ้าแป้งเอาละครับมีความเร็วและคิดช้าคืนมายังอยู่ทางด้านอาทิตย์ตีบอลมาที่ทางด้านนี้นะครับประกอบบัวจันทร์อย่างทางด้านมังคุดมังแล้วก็มังคุดคืนมาที่โค้ชแอร์วิชากุลโดนฉกมาจากเท้าแต่ยังช่วยกันไม่ได้แต่ใส่ก้อยมาโอ้โห ตอนนี้เกมเล่นอันตรายครับแม่ โอ้โหเจให้เพื่อนจังหวะนี้ครับให้ทางด้านธนุครับเกือบไปครับ
ยังดีครับธนุยังเป็นบอลครับมาดูทางด้านชัยวัฒน์บ้างครับลูกนี้โด่งโด่งมาครับตกหนึ่งครั้งแล้วจะวิ่งแข่งครับเป็นทางด้านธนัทโชครับแม่ลูกนี้ยังได้แต่ธนุต้องใช้บอลจังหวะสองครับสาดโด่งๆมาทางด้านเจ้า
อย่างทางด้านชลสิทธิ์สุวรรณโคจะมาที่อัศนัยศาสตร์นอกมองหาเพื่อนเปลี่ยนแดนไปฝั่งทางด้านซ้ายสมาร์แตะหนึ่งจังหวะก็ยังไม่ผ่านตะนี่แหละครับโค้งศาสตร์คืนมายังอยู่อาทิตย์ที่แดนกลางนี่แหละครับอาทิตย์เป็น playmaker ตัวรับเอาละครับตีบอลมาที่แดนซ้ายเอียงทางด้านสมาร์ทเอาละครับแทงทะลุช่องมาแล้วพาสกอตเลี้ยงกีมาโอ้โห ศิริวัฒน์ย้อนมาที่ทางด้านตาตาแปรขึ้นมาแดนบนก็ยังไม่ผ่านทางด้านนี่แหละครับแม่ผู้เล่นของทางด้านตลาดโพอย่างทางด้านชลสิทธิ์ชลสิทธิ์ตีบอลมาที่ทางด้านเจ้าแมงเพื่อนเติมมาที่ฝั่งทางด้านซ้ายยังไม่ให้ครับยังครอบครองบอลอยู่ที่แดนของทางด้านองค์การบริหารส่วนตำบลโคกตาลยกมาก็ยังไม่ผ่านเจ้าพินที โดโลมาตามมาเก็บจักรพงศ์จักรพงศ์โดนทางด้านธนุแล้วก็ ออกครับแล้วก็เข้าซอยทางด้านชัยวัฒน์อาแล้วครับโอ้โห
แล้วก็จบ แบบ
เอฟ ซี แกเยอะ
ขอบคุณทีมงานเลย
สัญญาณมา โอ้โห เอาละพร้อมพร้อมแล้ว สัญญาณมา โอ้โห เรียบร้อยครับจังหวะนี้ของทางด้านนายธีรธงครับ
โค้ชแอร์บินนะครับเมื่อกี้เนี่ย
บินแล้วใช่ไหมครับ
บินแล้ว
บินแล้ว
ครับ
ยิงเข้าก็ขึ้นนำครับ ชม โอ้โห เรียบร้อย
ครับทีมงาน
อันมา โอ้โห เรียบร้อย โอ้ ว่าแล้ว
จักรพงศ์บุญโคดม
โอ้โห เรียบร้อย
โค้ชแอร์ไปถูกครับ
ไปถูก
แล้วก็ยกมือไปจะไปปัดอยู่จะลืมไปว่า ถ้ามันโดนลูกบอลแล้วมันจะเปิดกระป๋องไม่ได้ ของทางตลาดโพครับเป็นทางด้านชนลสิทธิ์ครับ
ทางด้านชนสิทธิ์สุวรรณโคตรครับทางด้านเจ้าปัญญา
เป็นนักเตะที่มีคุณภาพเลยครับโอ้ซ้ายเนี่ยแบบแม่ หาตัวจับยากทีเดียวครับ
พร้อมแล้วสัญญาณมา เรียบร้อย
ยิงเพื่อตามตีเสมอนะเนี่ย
ผิวงามครับ
ดู commentator เราเดินไปเดินมาอยู่หน้ากองอำนวยการเนี่ย
โอ้โห
เป็นหมายเลขแปดครับ เป็นใครครับ เป็นเป้ครับ
เป็นใครไม่ได้นอกจากอัศนัยสารนอกตาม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  โอ้ โห เกหลอกหน้าเท้าอย่างนี้นี่แหละครับ
บินไปถูกทาง
โอ้ยผมว่าโค้ช
ที่มาก็มาทำหน้าที่อย่างแค่นี้แหละเปเป้ผู้พออดุลน่ะ
เอาละครับมาชมกันที่ห้าของทางด้านโคศาสตร์อย่างทางด้านสิริวัฒน์ พร้อมพร้อมแล้วสัญญาณมา โอ้แล้วก็ เรียบร้อย
จบลงเป็นที่
ที่ศูนย์ศูนย์ได้มาดวลถึงดีกาจุดโทษครับก็เป็นทางด้านองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสะอาด